พี่มีให้หนึ่งหมื่นเอาไปทำ challenge อะไรก็ได้แจกจับหนาไหม
หนามาก
ให้ทายในนี้มีเท่าไหร่หนึ่งหมื่น
หนูบอกเลยหนึ่งหมื่นต้องเป็นของหนู
เฮ้ย
ต้องเอาไว้ได้ครับ เร็ว
เชี่ยไอ้เท่เดี๋ยวดู ไอ้มันดันพี่ไอ้บูมันดันหาเลยเหรอ
ไอ้บู วันนี้วันอะไร
วันตรุษจีน
วันตรุษจีน
แต่มึงใส่
ตรุษจีน
ตรุษหลี
ตรุษจีนไม่โอ้
ยสมีเหรอเกาหลี
พี่บี้ไม่อยู่
พี่บี้ไปหนองบัวลำพู
เขาไปงานตรุษจีนกับครอบครัวเขาแล้วคราวเนี้ยพอหัวหน้าเราไม่อยู่เงี้ยไม่มีตัวแทนการให้อั่งเปา
เลยมีซองมาแจก
ซึ่งผมบอกเลยว่านี่คือเงินหลักหมื่นหมื่นหมื่น ขอเบิกเงินประมาณ
ห้าหมื่นเลย
ไอ้ม้าเอาตังค์มาทำอะไร
อ่าพี่บี้บอกว่าให้เปลี่ยนแปลงสตูหน่อยมาเพราะว่าตอนนี้ช่วงนี้มันเก่าแล้ว
คุณโทรถามพี่บี้ดูอีกที
ไม่เออไอ้ไอ้นี่อยู่แกอยู่กับ
ไอ้มามาคุยกับพี่เควินแล้วมึงจะอะไรนะ
แต่กูไม่มีถึงก็ดิเอาจากพี่ออมก่อนได้ไหมสำรองไป
พี่ออมมีไหม
ของบริษัทเหรอ
ใช่เงินบริษัทพี่ออม
อ่ะโอนมาแล้ว
โอเค
ไหน
ไหนดูเจ๊ชัวร์ไหม
ห้าหมื่น
เช็คของเลยมาร์ค
เข้าแล้วห้าหมื่นให้คนดูดูหน่อย
มันบาง เฮ้ยยังไม่
หนาๆเลย
ยังไม่ถ่ายไม่ติดเลย
อันนี้คือของจริงนะ
ก็คือปกติแล้วพี่บี้เขาจะแจกแต่ปีนี้พี่บี้ไม่อยู่พวกเราก็เลยเดี๋ยวแจกเอง
ใช่ไม่มีกิจกรรมทำงานกันไงกิจกรรมทำงานใช่แต่ว่าก่อนที่มันได้เงินหมื่นมันง่ายไปแมนเราต้องแบบเก็บสักนิดนึง
กติกาคือเราจะไปขอความร่วมมือข้างในกันว่าใครอยากเล่นเงินหมื่นเนี้ยต้องมีค่าเหมือนค่าสมัคร
ห้าห้าร้อยบาท
บาท ถ้าใครเจอก็ได้ไปเลยหมื่นกว่าประมาณหมื่นหมื่นห้าได้มั้ง
เขาอาจจะไปแบ่งกันก็ได้นะจริงแล้วนะรวมหัวกันแบบเจอแล้วแบ่งกันไม่มีใครรู้
คุ้มกว่าซื้อถูกหวย
เฮ้ย
คุ้มกว่าซื้อถูกหวย คุ้มซื้อกว่าถูกหวยคุ้มหวยกว่าถูกซื้อซื้อหวยถูกกว่าคุ้ม
ซื้อก็ถูกหวยซื้อ
ใช่
สิงเจียโยเอ๋สิงเนียทองไทย ไปทำงานกันเลยนะหัวหน้าไม่อยู่ไปทำงานเลยนะ
ก็คือวันนี้พี่บี้อยู่อุบล
ยับ
หนองบัวลำพู
นี่ได้ฮ่า
พี่บี้อยู่หนองบัวปกติเขาจะแจกอั่งเปาใช่ไหมแจกเท่าไหร่พี่อันเมื่อก่อน
อ่าหนึ่งพันบาท เอาความจริงเอาความจริงเลย
แต่วันนี้เดี๋ยวไอ้มาร์คแจก
จับหนาไหม
หนามาก
ให้ทายในนี้มีเท่าไหร่ สองร้อย
สามพันนะสามพัน
หนึ่งพัน ว่ามาแล้ว เฮ้ยหนึ่งพันเฮ้ยกันหนึ่งหมื่นอ่ะอยู่ไหนเนี่ยหนึ่งหมื่ ทำอะไรกัน
พี่พี่แจกอั่งเปาไงพี่
พี่พี่บอกว่ามาร์คพี่มีให้หนึ่งหมื่นเอาไปทำ challenge อะไรก็ได้แจกพอดีว่าวันนี้เป็นตรุษจีนไง
ก็คือบี้โอนเงินให้อยู่เพื่อแจกให้พนักงานใช่ไหม
ใช่เขาโอนมาหนึ่งหมื่นเพื่อได้ทำคลิปอะไรก็ได้ที่แจกทีมงานหนึ่งหมื่นบาท
แน่
แน่พี่ไม่เล่นหรอก
เฮ้ยพี่เล่นด้วย
มาเต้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 แต่ว่ามีกติกานะคือทุกคนจะต้องมีค่าเล่นห้าร้อย
ห้าร้อยแลกหมื่นหนึ่ง
เฮ้ย
คนเดียวใช่ไหมที่ได้
คนเดียวที่ได้คุณอาจจะไม่แบ่งกันก็ได้คุณจะจับกลุ่ม
อาจจะหัวกันก็ได้
อ่ะ
โกหกแน่ไม่มีสำเนียงจีนนะพวกนี้ไม่ใช่จีนจริง
ผมเป็นคนจีนพวกลือก็ต้องจ่ายเงินมาคงละห้าร้อย
ใครไม่เล่นก็แล้วแต่
แล้วแต่นะก็แล้วแต่
เลี้ยงแถวเข้ามา
มา
เอ้ยดิวร้องเงิน
แค่หนึ่งคนเฮ้ยมาต่อกันเลย
สามร้อยได้ปะ
ไม่ได้ต้องกลมๆที่แบบ
จีจุยซันโตเจเชนเนชินโกเอ
มันเต้นยังไงวะ
อ่ะสองคนสองคน
สองคนโอเคมา
นี่มีทีม
โอเคแล้วเดี๋ยวผมจะเอาซองไปแอบก่อน
แต่ขอขอเวลาสิบนาทีให้ไปยืนแล้วรอนอกสตู
อ่ะ
แอบในสตูนี่เหรอในชั้นนี้ชั้นเดียว
ทั้งสตูเลย
ทั้งตัวเลย
อันนี้แอบจริง
แอบจริง
ไป
จริง
ไปรอนอกสตูไป
ตอนนี้พวกพวกเสียจริงมาเลย
เฮ้ย
เปล่าจ่ายมาห้าร้อยมาตอนนี้ทุกคนพร้อมยัง
คุณมีใครยังไม่จ่ายไหมเมื่อกี้ห้าร้อย
รถมารถมา
เล่นไหม
เล่นดิ
มาห้าร้อย
เอามาห้าร้อย
ห้าร้อยเลยมา
เอา
คนก็เสียห้าร้อยกันหมดแล้วเราจะ
ไว้ใจได้
ไว้ใจได้
พี่เควินพูดขนาด
ห้าร้อยเลขหนึ่งหมื่นนะ
หมื่นนึงเลยเหรอ
ใช่
ที่เหมือนถูกหวยสามล้านอ่ะ
นี่ลอตเตอรี่ที่กูจะถูกสามล้าน
แล้วทำไมเกียร์ยังเก็บไว้อ่ะ
ก็เดี๋ยวเราไปที่ระลึก
ตอนนี้ผมแอบไปหมดแล้วผมจะมีเวลาให้ทุกคนเนี่ยสิบนาทีในการหา
เอางี้ดีกว่าแอบตรงไหนดีกว่า
ชั้นล่าง
อุ้ยคำใบ้ป่ะมีคำใบ้ขอคำใบ้ได้ป่ะ
ได้แต่ว่ามันต้องหาไม่เจอก่อนแล้วมันถึงจะใบ้
เดี๋ยวห้านาทีใบ้ทีนึง
โอเคไหม
อ่ะงั้นเรายืนรอห้านาที
พวกคุณมีเวลาสิบนาทีเริ่ม
เฮ้ยไปไป
ไปกันครบต้องเอาไว้ได้ครับ
เร็วเชี่ยไอ้เท่เดี๋ยวดูไอ้เกมลงไป
ไอ้เพชรมึงชิวจังวะเอ้ยชิวจังวะคุณฟ้าครับคุณคิดว่าคุณจะหาเจอไหมฮะ
พี่หนูบอกเลยหนึ่งหมื่นต้องเป็นของหนู
เฮ้ยรอนักศึกษาฝึกงานที่นี่รอ
มันมาซองมาสีไหน
แบ่งกับเท่ไหม
เฮ้ย
บอกเท่
พี่แบ่งกับผมเหรอ
เออแบ่งกันแบ่งกัน
ช่วยแบ่งเหรอ
ใช่บอกก่อนอยู่ตรงไหน
ฉัน ไม่ใช่เหรอ พี่ไม่เชื่อกูอ่ะ
ลองพี่ โอ้ย
ไม่มีใครมาครับ แล้วก็ไม่มีด้วย
เราค้นห้องน้ำทุกห้อง ห้องน้ำเหรอ แม่ ในตู้นี้อย่าบอกนะปึ๊บ
ห้องพับเหรอพี่
ห้องพับ เฮียแล้วหายังไง ทุกคนตอนนี้ผมอยู่ในห้อง prop นะครับผม
ใช่ครับซึ่งมันรกมาก เฮ้ย
เฮ้ยดิว เฮียดิว มันจะอยู่ในห้อง prop จริงเหรอวะ ยูม
อยากได้เงินครับอยากได้เงินครับ
เฮ้ยถ้าเราสามคนเชิญเราหารกันเปล่าคำเดียวเลย
เอาดิ
สามคน หารเปล่า
หาร
ไอ้ดิวหารเปล่า
หาร
อ่าผมหารเราสามคนจะช่วยกัน
เพราะอะไรฮะ
เพราะว่ารู้สึกว่าพวกเองขี้เกียจ เฮ้ย
ไม่ใช่นะกาแฟ อะไร
แสดงว่าไม่ได้อยู่ข้างบนด้วยเพราะมันไม่ตื่นเต้นด้วยแสดงว่าอยู่ข้างล่าง เอาจิตวิทยาผมดี
ไอ้ดิวเอาเข้ามากันเหรอเฮ้ย
หาร
จับคู่เหรอ กูจับคู่เหรอ
ทีมทำงานเป็นทีม
สายวิเคราะห์ไอ้ดิวชัวร์ไหม
ชัวร์มาก
ข้างล่างเลยเหรอ ไม่ใช่
มันต้องอยู่ในที่โง่ๆอ่ะมันไม่น่าจะอยู่ในที่แบบ
เฮ้ยนี่ดูพูดด่ายมาร์กเลยเหรอ
พี่มาร์คเป็นคนซ่อนไงมั้ง
อะไรนะไอ้มาร์คมันโง่มากมันไม่น่าจะอะไรนะเก็บได้ที่ดีๆหรืออะไร
พี่มาร์ค
ก็น้องเขาบอก
พี่มาร์คเป็นคนซ่อนมันต้องอยู่ในที่โง่ๆมันไม่น่าจะอยู่ในที่แบบยากอะไรมาก
โง่อ่ะเป็นไงบ้างเบิร์ต
หาไม่เจอเลย
คิดว่าไอ้มาร์คแอบยังไงอะดูมันดูมันเก๋วเก๋วเก๋วนี่อันว่าไงบ้างที่คุณคิดว่ามันจะอยู่ข้างล่างแน่นอน
ผมคิด
ถึง พักชมโฆษณาสักครู่ครับ
รู้สึกว่ามันน่าจะมาห้องนี้เพราะว่าตอนแรกอ่ะ เพราะว่าเนี่ยเดินมาห้องนี้มันก็บอกว่าทำไมถึงมาห้องนี้เลย
ลองถอดดูดีกว่าเพื่อน ถอดดูดีกว่าเพื่อน มันดูตั้งแบบเฉยๆเกินไป เฮ้ยแกะยังไง
เฮ้ยใบแล้วพี่หนึ่งไปแล้วไอ้ท็อปเขาจะใบแล้ว
คำใบ้ที่หนึ่งชั้นสอง
ไปไหนผมไม่ได้หลอกพี่เห็นไหมพี่เควิน
โอ้ย
มีคนมีประตู
เฮ้ยมันล็อกเลยเหรอ
ไอ้บูมไอ้บูมมันดันพี่ไอ้บูมมันดัน
ไอ้ หาเลยเหรอ
ไอ้บูม
ทำไมพวกมึงเห็นแกยังวะไอ้เพชร
ไอ้บูม
เนี่ยมันโกงอ่ะ
เออ
ออกเลยออกจากเกมฟาวมาก
ไอ้เหี้ยขังเพื่อนไอ้เวน
เคยดูหนังว่าผีช่องแอร์
เฮ้ยแล้วกูจะบอกอะไรให้นะว่า
ว่าอย่าบอกคนอื่น
โอเคครับ
แต่พี่เท่านั้น เฮ้เราแบ่งกัน
พี่เควินจำกระเป๋าคู่ใจพี่บี้ได้ไหม
อ่า โอเค
ไอ้เน็กมึงลื้อแล้วมึงเก็บด้วยนะโอ้โหเออนี่รูดทุกเกียร์เก็บให้พี่ด้วยนะ
บอกแล้วมันต้องอยู่ในที่ที่แบบ ไม่น่าจะแบบคนที่แบบปกติเขาคลิปกันอะ
ไม่ได้อยู่ในห้อง
อ้าว
ดาดฟ้าหรือเปล่านะ
มีตู้หรือเปล่านะ
ไอ้เฮียเก็บไฟให้กูด้วย ลื้อแล้วเก็บไฟให้กูด้วย ไอ้ฟ้า ไอ้ฟ้า ไอ้ฟ้าไอ้ไม่บอกว่าจะได้ โอ้โห
ต้องเรียบร้อย
ตรงนี้นะ
ขอบคุณพี่เขาด้วยนะทักไปขอบคุณเขาด้วย
โชคดีมาก
จ่ายห้าร้อยได้ละหมื่นหนึ่ง มาเดี๋ยวมันต้องไปเล่นเดอะสแน็คต่อป่ะ
เขาโทรมา
โทรมาแล้วเดี๋ยวพวกผมไปเล่นกิจกรรมที่
ใช่ผมผมจะเอาคอนเทนต์เนี้ยไปถ่ายกับเดอะสแน็คก่อนใช่ใช่ครับใช่
ขอบคุณพี่ๆด้วย
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวเจอกัน
เฮ้ยเชื่อพี่ เชื่อพี่น้ำไงว่าครบหรือเปล่าเราไปบ้านแล้วเคไม่ได้ด้วย
เร็ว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 
เฮ้ย
เฮ้ย นี่นะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย ไปแล้ว
เดี๋ยวต้องโทรหาพี่กันมามา
แต่ที่เราพูดกันอ่ะ
พี่บี้คะเมื่อกี้ไอ้มาร์คมันมาหลอกตังค์ที่สตูอะค่ะคนละห้าร้อยบาทแล้วบอกว่าพี่บี้แจกอั่งเปาหมื่นหนึ่งใครหาเจอก่อนเอาไปหมื่นหนึ่งแต่คือพอเปิดซองมามันเป็นแบงก์กาโม่หมดเลย
เออพี่บอกให้มันถ่ายปะเนี่ย
มาบอกว่าพี่บี้อ่ะให้ถ่ายคลิป
พี่ไม่ได้บอก
โอ้ยท็อป
เอา
อ้าว
โดนแล้วกู
มันบอกว่าพี่ให้ทำคลิปทำคอนเทนต์แจกอั่งเปาทีมงาน
อั่งเปาพี่แจกไป
อ๋อนั่นไงที่แมสมาพี่ลองไปดู
เฮ้ยไปดูดิไปดูดิ อุ้ยมันหลอกเงินทุกคนเลยพี่
มันเอายาน้องฝึกงานเหรอพี่
เนี่ยทุกคนโดนห้าร้อยเนี่ย
พี่เดี๋ยวโดนพันหนึ่ง
เฮ้ยอย่าไปพูดโดนพันหนึ่งกูเสียใจอยู่เนี่ย
นี่ไงมาแล้ว
โอ้ย
นี่ของจริง
เนี่ย
นี่
ไม่ได้แล้วพี่มาร์คต้องโดนแล้วครั้งนี้มาร์คต้องโดน
เอาเงินไปหมดเลยเหรอ
เออ
คนละห้าร้อยอ่ะพี่
ต้องโดนนะเนี่ยมันต้องโดน
ใช่ต้องโดนอ่ะพี่แค้นแล้วเหรอเนี่ย
งานที่เป็นของไอ้มาร์คไอ้แมนแล้วก็ไอ้เกมไม่ให้นะพี่พี่
ใครอยู่ในขบวนการ
สามคนไอ้มาร์คไอ้เกมแล้วก็ไอ้แมน
ไอ้มาร์คไอ้เกมไอ้แมนเดี๋ยวโดน
โอเคอันนี้นะออมไม่ให้นะออมเก็บไว้นี่นะ
โอเค
รีบกลับมา
รีบกลับมาบ๊ายบาย ตอนนี้เราต้องจัด
ห้าร้อยของนักศึกษาฝึกงาน
ห้าร้อยน้องอ่ะพี่เควินทำไง คือน้องฝึกงานไม่ควรเสียเงิน
บัญชีมาเดี๋ยวพี่โอนเงินให้เดี๋ยวพี่โอนเงินให้
ครับ
พี่ให้น้องเอง
เฮ้ย
เฮ้ยไม่ต้องกูเป็นพระเอกอยู่
ถ้าไม่ติดออกยากผมให้ไปแล้ว
โอ้ย
พี่ต้องให้น้องอ่ะ
ได้ได้ได้เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ให้
อ่าเรารับตังค์เรารับตังค์กันอ่า
เปิดดูเปิดดูของจริงเปิดดูของจริงนะของจริง
เฮ้ยคืนทุนคืนทุน